สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ 20 มีนาคม 2563 โดยชาวบ้าครั่ง chelsea ครับเราดูข่าว chelsea วันนี้กันดีกว่านะฮะว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ ลอสลัดรัสเซียวินเรียนพร้อมช่วย chelsea จบซีซั่นหมายหมดสัญญาก่อนก็ตาม โดยแนวรุกแซมบ้าได้ใจสาวกสิงห์ต้นคราม chelsea ไปเต็มๆนะฮะเมื่อเขาพร้อมช่วยสโมสรต่อให้สัญญาจะหมดก่อนฤดูกาลจบลงก็ตาม โดยวินเรียนตัวรุกประสบการณ์สูงของ chelsea เผยเขาพร้อมอยู่ช่วยสโมสรเพื่อจบฤดูกาลแม้ว่าสัญญาของเขากับทีมจะหมดลงก่อนก็ตาม ดาวเตะชาวบราซิเลียนคนนี้เหลือสัญญากับสิงห์บลูถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้แต่จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้อังกฤษต้องระงับการแข่งขันไปจนถึงวันที่ 3 เมษายนและมีแนวโน้มที่ต้องเลื่อนออกไปอีกหลังจากสถานการณ์ในตอนนี้ยังไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้น นั่นเท่ากับว่าวินเรียนอาจจะหมดสัญญากับทีมก่อนฤดูกาลนี้จะจบลงก็เป็นได้แต่เจ้าตัวยืนยันเลยนะฮะว่าไม่มีปัญหาในการช่วยทีมจนจบซีซั่นนี้ต่อให้สัญญาของเขาจะหมดลงก่อนก็ตาม โดยเขาก็ได้บอกว่าผมคิดว่าสัญญาของผมจะหมดลงในเดือนกรกฎาคมนี้นะ และถ้าผมต้องลงเล่นในช่วงนั้นมันจะไม่เป็นปัญหาสำหรับผมที่จะอยู่ช่วยทีมจนจบฤดูกาลซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดีต่อทีมเพราะพวกเขาอยู่กับผมมาตลอดเวลา ไม่ว่าจะมีลายเซ็นในสัญญาหรือไม่ แต่ตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนเรายังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ไม่ต้องสงสัยเลยผมพร้อมช่วยทีมอย่างดีที่สุดไม่ว่าสถานการณ์ของสัญญาจะเป็นอย่างไรก็ตามครับ ไปในว่างานนี้นะผมวินเรียนบอกเลยว่าเขาช่วยเต็มที่นะฮะไม่สนใจว่าสัญญาจะหมดลงก่อนก็ตามครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ แลมพาร์ดหูผึ่งเผยแข้งเป้าหมาย chelsea ไม่ชัวร์อยู่เสือใต้ต่อ ได้ลุ้นกันตัวโกงกันอีกครั้งนะฮะเมื่อล่าสุดมีการเปิดเผยมาว่าดาวเตะสตาร์ดังรายนี้ของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเตรียมพิจารณาอนาคตของตนเองหลังจบฤดูกาลนี้ท่ามกลางกระแสข่าวที่ว่าสิงห์บลู chelsea กำลังให้ความสนใจในตัวของเขา โดยถ้าต้องย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมามีกระแสข่าวออกมาเลยนะครับว่า chelsea นั้นกำลังมองหานักเตะใหม่ตำแหน่งแบ็กซ้ายหลังจากที่นักเตะที่มีทั้งเอเมอร์สันและก็มาร์กอส อลอนโซไม่มีใครสามารถรักษาฟอร์มการเล่นได้คงเส้นคงวา ทำให้มีข่าวลือมาว่าทีมดังจากกรุงลอนดอนนะฮะตอนนี้กำลังให้ความสนใจในตัวของดาวิดอาราบาฟูลแบ็กคนสำคัญของบาเยิร์นมิวนิกหลังจากที่ดาวเตะชาวออสซี่รายนี้เหลือสัญญาการค้าแข่งกับทัพเสือใต้อีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นและล่าสุดนะครับบิลสื่อชื่อดังเมืองเบียร์ได้รายงานมาว่าอาราบายังไม่มั่นใจว่าเขาจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทางบาเยิร์นมิวนิกหรือไม่เนื่องจากเจ้าตัวต้องการหาความท้าทายใหม่ๆในชีวิตการค้าแข่งซะก่อนโดยในรายงานระบุว่านอกจาก chelsea แล้วยังมีเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาและก็ราชันชุดขาว Real Madrid ที่ต้องการตัวเขาไปร่วมทีมในฤดูกาลหน้า ไปนะว่าพ่อหนุ่มอาราบานะผมมีโอกาสที่จะมาสิงห์บลูไหมนะฮะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ยังไงผมก็จะอยู่ช่วย chelsea ก่อน วินเรียนบรันช่วย chelsea จนจบซีซั่นแม้สัญญาจะหมดก็ตาม โดยวินเรียนนะครับดาวเตะ chelsea ระบุเลยว่าต่อให้ซีซั่นนี้จะต้องแข่งขันกันโดยที่เลยวันที่ 30 มิถุนายนเป็นต้นไป ซึ่งเป็นวันหมดสัญญาของเขา แต่ตนก็จะช่วยทีมต่อไปจนจบซีซั่นนี้ พร้อมระบุยังไม่ได้ใกล้ที่จะตกลงสัญญาฉบับใหม่กับทีมสักที โดยวินเรียนปีกชาวบราซิเลียนของ chelsea สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งวงการผิวอังกฤษกล่าวว่านะฮะตนพร้อมจะอยู่ช่วยทีมจนจบฤดูกาล 2019/2020 ต่อให้มันต้องแข่งขันกันจนหลังจากเลยระยะเวลาในสัญญาของตัวเองกับทีมไปแล้วก็ตาม โดยแข้งวัย 31 ปีคนนี้จะหมดสัญญากับทีมในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ ซึ่งที่ผ่านมามันก็ยังไม่มีสัญญาณเลยว่าเขาจะได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทีมจนทำให้เจ้าตัวตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างหนัก โดยเฉพาะกับบาร์เซโลนานั่นเอง ทั้งนี้จากการที่ปัจจุบันพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะเป็นหนึ่งในลีกดังที่พักการแข่งขัน จนถึงปลายเดือนเมษายนนี้จากการที่เจอการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้นะมีการมองว่ามันอาจจะต้องปิดฤดูกาลช้ากว่าที่กำหนดเอาไว้จนนำไปสู่การตั้งประเด็นมาว่าบรรดานักเตะที่จะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้จะอยู่ช่วยทีมต่อไปหรือเปล่าถ้าหากสุดท้ายแล้วมันต้องปิดฤดูกาลช้าลงจริงๆซึ่งวันที่สำหรับการหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ของนักเตะหลายคนก็จะเป็นวันที่ 30 มิถุนายนโดยนอกจากวินเรียนมันก็ยังมีกรณีของอดัม รานากองกลางของ Liverpool และโอเดียนนิกาโรที่จะหมดสัญญายืมตัวกับ Manchester United ในวันสุดท้ายของเดือนมิถุนายนนี้เช่นกันครับ โดยดาวเตะเรแซมบ้าเผยมาว่าสัญญาของผมจะหมดลงแล้วจริงๆผมคิดว่ามันจะหมดลงตอนที่เข้าเดือนกรกฎาคมมากกว่ามั้งและถ้าผมต้องเล่นในวันเหล่านั้นหรือเดือนเหล่านั้นหมายถึงหลังจากที่หมดสัญญาลงไปแล้ว สำหรับผมแล้วมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยที่อยู่ช่วยทีมต่อไปในลีกจนจบฤดูกาลนี้เพราะนั่นจะถือเป็นการแสดงความซื่อสัตย์ต่อสโมสรหลังจากที่พวกเขาคอยดูอยู่และก็อยู่เคียงข้างผมเสมอไม่ว่าในสัญญามันจะเขียนเอาไว้ว่าอย่างไงผมก็พร้อมจะช่วยทีมจนจบฤดูกาลนี้ เห็นได้ชัดเจนว่าตอนนี้มันยังไม่มีความแน่นอนใดๆทั้งสิ้น เรายังไม่รู้ด้วยกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าผมพร้อมจะทุ่มเททุกอย่างที่เพื่อสโมสรของผมอยู่แล้วไม่ว่าสถานการณ์เกี่ยวกับสัญญาของผมจะเป็นยังไงก็ตาม วินเรียนเสริมเพิ่มเติมอีกว่าตนยังไม่ได้ใกล้จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมแต่อย่างใดนะฮะโดยพอถูกถามมาว่าเขากำลังจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมหรือไม่นั้นเจ้าตัวก็ตอบมาว่าไม่มันยังไม่มีข่าวใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับเรื่องนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เกิดเรื่องเหล่านี้ตอนนี้ทุกอย่างมันหยุดเอาไว้ก่อนแต่ตอนนี้ยังไม่มีข่าวใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่นะก็เป็นคำพูดของเจ้าหนูวินเรียนนะฮะที่เขาบอกว่าแม้ว่าสัญญาจะหมดลงและก็ยังไม่มีการต่อสัญญาแต่เขาก็จะนำมาซึ่งความซื่อสัตย์ของเขานะฮะทำให้สัญญานี้จบลงไปโดยปริยายก่อนนะฮะเรื่องต่อสัญญาก็ค่อยว่ากันทีหลังนั่นเองครับนะฮะเป็นคำมั่นสัญญาที่ค่อนข้างจะโอเคเลยครับผมว่านะงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โชว์เทพซะแล้วพูลิซิชโชว์ดอกบอลก้นจ้ำเบ้าเปิดตัว TikTok นะครับ โดยดาวรุ่งสิงห์บลูนะฮะประเดิมคลิปแรกใน TikTok ด้วยการโชว์ลีลาเดาะบอลแบบก้นจ้ำเบ้า โดยคริสเตียนพูลิซิชแนวรุกดาวรุ่งเชลซีนะฮะเปิดตัวคลิปแรกในแอปพลิเคชัน TikTok ด้วยการโชว์เดาะบอลไขว้พลาดจนก้นจ้ำเบ้าซะอย่างนั้นนะฮะ โดยดาวเตะวัย 21 ปีคนนี้พลาดการลงสนามให้กับสิงห์บลูนับตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาหลังได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อต้นขา โดยตอนนี้เจ้าตัวได้พักฟื้นร่างกายจนใกล้จะคืนสนามได้แล้วแต่ก็ต้องมาเจอปัญหาโควิด -19 ที่ทำให้การแข่งขันถูกระงับไปและเหล่านักเตะก็ต้องถูกกักตัวอยู่แต่ในบ้านนั่นเอง ทำให้เหล่าบรรดาแข้งมากมายนะฮะออกมาหากิจกรรมยามว่างทำโดยล่าสุดก็เป็นแข้งทีมชาติสหรัฐที่ออกมาโชว์ลีลาเดาะบอลเรียกเสียงฮาในแอปพลิเคชันสัญชาติจีน เป็นว่าพี่แกพูลิชิตคนนี้นะครับผมก็โชว์ทักษะการเดาะบอลนะฮะแต่ดันพลาดนะผมแล้วก็ลื่นก้นจ้ำเบ้าซะอย่างนั้นนะครับนะฮะหน้าไข่หน้าจริงๆนะฮะงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แฟนหงส์ว่ายังไงเชลซีสนใจดึงอดีตดาวยิง Liverpool return เวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สิงห์ต้นครามเชลซีสโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะ ตกเป็นข่าวว่ากำลังจับตามองถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวฟิลิเป้ คูตินโญ่อดีตจอมทัพคนเก่งของ Liverpool มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยตามรายงานจากสื่อชื่อดังแดงกระทิงดุนะครับอย่างอาร์สรายงานมาว่าแฟรงค์แลมพาร์ดได้มีการพูดคุยกับนักเตะชาวบราซิเลียนคนนี้และสโมสรบาร์เซโลนาซึ่งเป็นต้นสังกัดที่แท้จริงของคูตินโญ่ถึงโอกาสในการ return พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันอีกครั้ง สำหรับปัจจุบันดาวเตะวัย 27 ปีคนนี้อยู่ในสัญญายืมตัวกับบาเยิร์นมิวนิกนะฮะแต่ยักษ์ใหญ่เมืองเบียร์ก็ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะเปิดเงื่อนไขคว้าตัวเขามาร่วมทีมแต่อย่างถาวรหลังเขาไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมของฮัสซี่ฟลิก ในกรณีดังกล่าวทำให้คูตินโญ่จะต้องย้ายกลับไปยังบาร์ซ่าอีกครั้งซึ่งในอนาคตของเขาในถิ่นคัมป์นูก็ไม่มีความแน่นอนอยู่แล้วซึ่งก่อนหน้าที่เล่นกับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาก็ยังไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามเพื่อวาดลวดลายสักเท่าไหร่นะฮะ โดยมิดฟิลด์พ่อมดน้อยคนนี้เพิ่งจะเป็นนักเตะของยักษ์ใหญ่กาตาลันเพียงแค่ 18 เดือนเท่านั้นหลังย้ายมาจากหงส์แดง Liverpool ด้วยค่าตัว 112 ล้านปอนด์ เมื่อช่วงปี 2018 แต่บาร์เซโลนาก็พร้อมจะขายเขานะฮะเพื่อระดมทุนในการพยายามคว้าตัวเนย์ม่าร์กลับมาสู่ทีมให้ได้อีกครั้งเอานะผมงานนี้นะฮะก็เอาเขานะครับผมไปแลกกับเนย์ม่าร์นั่นเองครับต้องรอดูว่าเนย์ม่าร์จะมาอยู่แบบไหนนะฮะต้องรอลุ้นกันต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มีเงินแล้วยังไง chelsea เตรียมทุ่มเงิน 200 ล้านปอนด์กวาด 3 แข้งลีกดัง สิงห์ต้นคราม chelsea นะตกเป็นข่าวเตรียมทุ่มเงินกว่า 200 ล้านปอนด์คว้าตัวนักเตะ 3 คนนี้จากลีกดังมาเสริมความแข็งแกร่ง สำนักงานข่าวต่างประเทศรายงานมาว่าสิงห์ต้นคราม chelsea นะฮะกำลังวางแผนทุ่มเงินทะลุ 200 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวมิราเลม ปานิชกองกลางทีมชาติบอสเนียของยูเวนตุส โรตาโร มาร์ติเนสกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาของอินเตอร์มิลานและจีอันบรูจิ ดอนนารุมาผู้รักษาประตูทีมชาติอิตาลีของเอซีมิลานมาสู่ทีมแซมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงซัมเมอร์นี้ เป็นที่เชื่อเลยนะฮะว่า chelsea นั้นเตรียมสาดงบประมาณอย่างหนักในช่วงการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน และได้เริ่มต้นไปด้วยการตกลงล่วงหน้าค่าตัวของฮาคิม ซีเยสไปอีกทีมชาติโมร็อกโกมาจากอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมด้วยค่าตัว 33.4 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามนะครับรายงานข่าวล่าสุด Evening Standard สื่อของอังกฤษนะฮะระบุว่า chelsea นั้นมีเป้าหมายในการเสริมทัพอีก 3 ราย ในช่วงซัมเมอร์นี้ก็คือปาชิชเอราที่มีค่าตัว 55 ล้านปอนด์มาร์ติเนสค่าตัว 101 ล้านปอนด์และดอนนารุมาจอมหนึบของเจ้าของค่าตัว 45 ล้านปอนด์ที่น่าจะเข้ามาแทนที่เกปา อิสราการนะฮะที่ส่อแววย้ายทีมรวมแล้ว chelsea ต้องทุ่มเงินสูงถึง 201 ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวครับนะฮะเป็นที่น่ากังขาเหมือนกันนะผมว่าเสี่ยหมีจะยอมปล่อยขนาดนี้หรือไม่นะฮะถ้าปล่อยขนาดนี้ผมบอกเลยว่าแลมพาร์ดนั้นจัดเต็มอย่างแน่นอน และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสร chelsea นะครับผมประจำวันที่ 20 มีนาคม 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่ง chelsea นะครับ